ก้อยซะก่อน พริกป่นลงไปเอาแบบเผ็ดๆเลยเอา เอา ข้าวคั่ว ใส่บรส แป้งนัว อ๋อเกียร์พี่น้อง เกียร์ เพี้ยพอน้องออมต้มเรียบร้อยแล้วนี่ ใส่ลงไป ต้มใหม่ๆเลยไปพอน้องออมไปคนซะก่อนมันเข้ากันซะก่อน นี่ใบมะกรูดเนี่ยพี่น้องนี่ใส่หน่อยเพิ่มความหอม หอมรวม ใส่ลงไป อืมหอมเปรี้ยวโอ้นี่เป็นไงเนี่ยเอาจิก คนบัดนี้พี่น้องบัดนี้ เอากัน ก็ใส่หอมเข้าไปแล้วนี่หอมขนาดเลย เออกิน หอมขนาด เอาละมาเนี่ย เอาพอออมชิมก่อนเรียบร้อยครับ ชิมก่อนพี่น้อง ไม้แตกแล้ว อืม พอแล้วมันสับ ร้อยเลียด ผู้มักสดแต่สด ตับสดๆนะ สวัสดีครับคือเก่ากับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเรือพี่น้องเด้อมาสวัสดีเช่น เรียบร้อย ก้อยขมพ่อน้องออม ผักหลายหมดเนี่ยถึงผักแพ้ว ถึงอันผักกาดหินถึงโอ้แตง ผักนางนางเลือดก็มี เอาจะกินเบิดบ่บุ ผักก็ได้หลายโพดเอา คำแรกพ่อน้องออมมีขออนุญาตบัตรคำนี้พี่น้องเด้อ คำใหญ่เอา เลยตับแล้วกัน อืม สั่นแล้วพี่น้องหิวเขาแล้วน้ำ อืม อะไรมันแซ่บเนาะแซ่บไหม ผมมันน้ำ อืม หาสด สดลง มาเลยพี่น้องเด้อหม่องสุบันล่ะ ต่างประเทศก็ได้ อืม หินครับคุณน้องเอ๋ยประกาศหินกันเลยออกดัง อืม อืม ตัวดอก ยอดผักแพ้วนึงหรือว่า ภาษาไทยเรียกว่าผักไผ่ กินกับลาบเนี่ยสุดตัวนั้นเนี่ย อืมสุดหรอทำยังไง อืม อืม น้ำ อืมเผ็ด น้ำ อืม อืมคุยเอา อืมมี อืม ข้าวกินนี่หอม ครับ อืม หืม แซ่บ เอาเดี๋ยวพอเราอ่านน้ำก่อน อืม อืม สุดยอดพี่น้องพอเราอ่านน้ำเอาน้ำเอา น้ำหิว น้ำกินกิน น้ำกินได้กินพี่น้องน้ำกินไม่ได้เอิ้นน้ำกันวันวัน ข้างหัวถึงหัวตัวไม่ได้กินหรอก นกหนูปูปีก็ไปกินเบิด เอามื้อนี้พ่อเราอ่านก็มีอย่างไรมื้อน่ะนี่ก้อยเนาะกินข้าวแลง โอ้อิ่มพี่น้องเลยฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคันมากกดไลค์ถือใจกดแชร์พอดีกว่าไหมพอดีกว่ามันก็ มันจะเลิกงานมาเราก็เศร้าเลยพี่น้องเลิกงานมาค่ำไปกินค่ำละ ฝากพี่ต้อนน้องนะ ผู้ทางประเทศ ในประเทศก็ได้ สมองสุวรรณละ อีพี่หนาเด้อพี่น้องเด้อเจอกันไหม อีพี่นี่พ่อน้องออมกาขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดมาครับผม ลูกก็ให้เราติดถึงห้องผมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งลูกก่อนอีพี่หน้าเจอไหมครับสวัสดีครับ